โอ้ยตัน
อืม
เฮ้ย ทำอะไรวะเฮียมันทำอะไรหนูวะ
อันนี้น้องตัวเมียนะครับมีถุงเท้าด้วย ขนสีน้ำตาล ท้องสีขาว มีถุงเท้า ใส่ถุงเท้าสี่ข้างเลย ตัวอ้วนจ้ำม่ำนอนเอฟนอนเอฟ
เฮ้ยมันดีอยู่
นอนเอฟ นอนเอฟ นอนนอนนอนนี่ นอนนี่ดี นอนนี่ดี
เอาไปโยนทิ้งแม่
เดี๋ยวแป๊บนึง ตุ้ยตุ้ย หืม ว้า น้องนอนไป น้องนอน นอนไปเฮ้ย
เหรอโอ้กอดไว้อย่างนั้นเลยเหรอเหรอ โอ้กอดไว้เหรอ เออกินอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวกินใหม่เนาะเนาะ โอ้
ตอนนี้ก็น้องไว้ชั้นสามนะครับ พอดี ชั้นสามมัน ฝ้ามันโดนน้ำ ผุหมดไม่ได้ใช้ พอมีที่ว่าง มีน้ำมีข้าวให้กิน แต่ก็อยากหาบ้านที่อบอุ่นนะ ทำไร ฮะ ดื้อแล้วดื้อแล้ว ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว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 เฮียเก็บร้านแป๊บหนึ่ง เอาก่อน โอ้ยเร็ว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 โอ้โหกัดขาเฮียแต่เช้าเลยเว้ย เอ้ยเจ็บ <laughs> อุ้ยตูดใคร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  เออนี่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 ไป แล้วแล้วแล้วกิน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 ให้ดูหน่อยแล้ว เก่งจริงๆเลย ไปตูดใครเนี่ย <laughs> เอ้ย ติ๊ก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  <laughs> ไอ้ตูดใครเนี่ยเอ้ย เอ้ยอ้วนเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย เอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ยไหนเฮียดูน้องชิ น้องดื้อจริงๆเลยไหนน้องนอนดิน้องนอนดิน้องนอนน้องนอน น้องนอนน้องนอนดิ ไหนน้องนอนสิ เอ้ย อืมอืม โอ้ยเจ็บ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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนเอ้ยนอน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  เฮียดูพุงหน่อยจิว้าวพุงใจ พุงใหญ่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  พุงใหญ่เลย อืมโอ้ยกัดจริงกัดจัง กัดจริงกัดจังกัดจริงกัดจัง กัดจริงกัดจัง โอ้ย พอแล้วเดี๋ยวเฮียจะไม่เหลือเล็บแล้วฮะ นิ้วหายแล้วโอ้ยโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวข้าวหก พระเอ๋ ดื้อหมาดื้ออ้วนด้วย <laughs> ทั้งอ้วนทั้งดื้อ พื้นที่มีแค่นี้นะครับ มาดูหมูอ้วนสิ อ้วนหมูอ้วน ท้องป่อง โอ้ยโอ้ยเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บ นอนดีๆหน่อย อ้า ท้องก่อนท้องใครวะ อันนี้คือท้องใครวะ ใช่ท้องหมาไหมเนาะใช่ท้องหมาไหมโอ้เจ็บเนี่ยเจ็บ อย่ากัดมากนะเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ รู้จักคำว่าเจ็บไหมนี่ รู้จักคำว่าเจ็บไหมรู้จักคำว่าเจ็บไหมรู้จักคำว่าเจ็บไหม รู้จักคำว่าเจ็บไหม คือไม่รู้จักใช่ไหมนี่ นอนดีๆนอนดีๆ ไป โอ้ย ตายตาย ตายตาย เจ็บเจ็บ พระเอ๋ ดื้อหมาดื้ออ้วนด้วย <laughs> ทั้งอ้วนทั้งดื้อ พื้นที่มีแค่นี้นะครับ มาดูหมูอ้วนสิ อ้วนหมูอ้วน อืมท้องป่อง โอ้ยโอ้ยเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บ นอนดีๆหน่อย อ้า ท้องก่อนท้องใครวะ อันนี้คือท้องใครวะ ใช่ท้องหมาไหมเนาะใช่ท้องหมาไหมโอ้เจ็บเนี่ยเจ็บ อย่ากัดมากนะเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ รู้จักคำว่าเจ็บไหมนี่ รู้จักคำว่าเจ็บไหมรู้จักคำว่าเจ็บไหมรู้จักคำว่าเจ็บไหม รู้จักคำว่าเจ็บไหม คือไม่รู้จักใช่ไหมนี่ นอนดีๆนอนดีๆ ไป โอ้ย ตายตาย ตายตาย เจ็บเจ็บ จะกัดเฮียทำไมโอ้ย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 เจ็บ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  อุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ็บเจ็บเลย เจ็บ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 อ้วนเจ็บ เฮียเจ็บไป จ๋าจ๋าหวัดดีบ่หวัดดีเฮีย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 บ่ยุกจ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 ุก นอนนอน นอนเด้อ นอนเด้อ อ่า ไปไป ไป ไป ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ตุยตุยตุยท้องท้องโตจังเลย ท้องโตจังเลย เจ็บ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 อ้วนเจ็บ เฮียเจ็บไป <laughs> จ๋าจ๋าหวัดดีบ่หวัดดีเฮียบ่ หวัดดีเฮียบ่หวัดดีเฮียบ่หวัดดีเฮียบ่ยุกจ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 ุก นอนนอน นอนเด้อ นอนเด้อ อ่า ไปไป ไป ไป ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ตุยตุยตุยท้องท้องโตจังเลย ท้องโตจังเลย เจ็บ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 อ้วนเจ็บ เฮียเจ็บไป <laughs> จ๋าจ๋าสวัสดีป่ะสวัสดีเฮีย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 ป่ะจุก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  นอนนอน นอนเด้อ นอนเด้อ อ่า ไปไป ไป ไป ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ตุยตุยตุยท้องท้องโตจังเลย ท้องเจอจังเลย พระเอ๋ ดื้อหมาดื้ออ้วนด้วย <laughs> ทั้งอ้วนทั้งดื้อ พื้นที่มีแค่นี้นะครับ มาดูหมูอ้วนสิ อ้วนหมูอ้วน ท้องป่อง โอ้ยโอ้ยเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บ นอนดีๆหน่อย อ้า ท้องก่อนท้องไก่วะ อันนี้คือท้องไก่วะ ใช่ท้องหมาไหมเนาะใช่ท้องหมาไหมโอ้เจ็บเนี่ยเจ็บ อย่ากัดมากนะเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บนะรู้จักคำว่าเจ็บไหมนี่ รู้จักคำว่าเจ็บไหมรู้จักคำว่าเจ็บไหมรู้จักคำว่าเจ็บไหม รู้จักคำว่าเจ็บไหม คือไม่รู้จักใช่ไหมนี่ นอนดีๆนอนดีๆ ไป โอ้ย ตายตาย ตายตาย เจ็บเจ็บ
เหรอโอ้กอดไว้อย่างนั้นเลยเหรอเหรอ โอ้กอดไว้เหรอ เออกินอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวกินใหม่เนาะเนาะ เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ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 จริงจริงจริง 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 จริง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 ท้องไก่ท้องไก่ท้องไก่